บ้านพระราชาคือบ้านที่หันหน้าไปในทิศทางเดียวกับประตูหรือทางเข้าหมู่บ้านทำนองนั้น บ้านที่หันหลังให้กับทิศทางใหญ่ที่ที่รถวิ่งเข้ามา
ครับ
เป็นบ้านยาจก
ครับ
แล้วถ้าหันไปทางทิศอื่น
คือคือมันเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างสองอันไม่ได้หมายความว่าเข้าไปอยู่แล้วต้องเป็นยาจกทุกคนไม่ได้หมายความว่าเข้าไปอยู่แล้วจะต้องเป็นพระราชาทุกคนแต่มันเป็นการเทียบให้เห็น
อือหือ
ระหว่างการตั้งหันหน้าไปหาพลังกับการหันหลังให้พลัง
อืมอือหือ
เพราะเราก็จะพอฟังปั๊บเราก็จะเห็นความแตกต่าง ซึ่งในโบราณเนี่ยมันอาจจะมีคำอธิบายเยอะแยะแต่เขาไม่ได้เขียนเยอะตำราสมัยโบราณเนี่ยเขานับกันเป็นคำๆอย่างเช่นตำราตำราเล่มนี้เราบอกตำราคัมภีร์บางทีมันมีอยู่แค่ร้อยคำ
ยังไง อือหือ
แต่ในร้อยคำเนี่ย สำหรับผู้ที่แตกฉานในในภาษาหรือในวิชาโอมัน คำเดียวที่บางทีมันเป็นร้อยร้อยหน้าเลย
อ๋ออือหืออือหือ
เขาเขาไม่ได้มาเขียน
นั่น เป็นเล่ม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 
แฉะเป็นน้ำท่วมท่วม บางทีก็คำเดียวแต่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อือหืออือหือ
ซึ่งเรียนกันไม่จบ
อือหือ
แล้วมันซ่อนวิชาอยู่ในนั้นอันนี้เขาเรียกคัมภีร์ตำราหรือคัมภีร์
อืม